รักแรกของยอดนักสืบม.ปลายฝั่งตะวันตกอย่างฮัตโตริเฮจิ วันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของโทยามะ คาซึฮะ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ โทยามะ คาซึฮะปรากฏตัวครั้งแรกในโคนันปีที่ 3 ตอนที่ 124 ในตอนที่มีชื่อว่าคดีฆาตกรรมต่อเนื่องแห่งนาดิวะ เธอเป็นเพื่อนของฮัตโตริเฮจิที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากพ่อของเธอนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อของเฮจิทำให้ทั้งสองคนนั้นได้เจอกันตั้งแต่เด็ก ซึ่งคาซึฮะนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน แต่ก็มีความเฉลียวฉลาดและมีความคิดที่ว่องไว นอกจากนี้เธอยังเป็นคนที่มีความจำที่ดีอีกด้วย ซึ่งในบางครั้ง เธอก็จะสามารถสันนิษฐานและคลี่คลายคดีได้ โดยที่มีเฮจิคอยให้คำแนะนำอยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้น เธอยังเป็นคนที่มีความกล้าหาญที่กล้าจะเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างไม่ลังเล แต่ข้อเสียของเธอก็คือ เธอมักจะมีความขี้กลัวในเรื่องของภูตผีปีศาจพอๆกับโมริรันทั้งๆที่ทั้งคู่นั้นต่างก็มีวิชาป้องกันตัวที่อยู่ในขั้นเทพเลยทีเดียว โดยคาซึฮะนั้นเป็นผู้หญิงที่มีผมสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งเธอนั้นมักจะรวบผมและปล่อยผมเป็นหางม้า โดยผูกริบบิ้นไว้เป็นสีสันต่างๆ ซึ่งปกตินั้นเราจะไม่ค่อยได้เห็นเธอปล่อยผมมากนัก ซึ่งคาซึฮะนั้นเป็นตัวละครหญิงตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยเพราะมักจะมีหนุ่มๆหลงไหลและเข้ามาหาเธอเป็นประจำ แต่เธอนั้นก็มีเพียงแค่คนเดียวที่กุมหัวใจของเธอเอาไว้ นั่นก็คือฮัตโตริเฮจินั่นเอง ซึ่งครั้งหนึ่งในอดีตคาซึฮะและเฮจิเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องจำไม่มีวันลืม นั่นก็คือพวกเขาทั้งสองคนนั้นเคยเล่นกุญแจมือด้วยกัน แล้วเกิดเผลอพลาดทำให้กุญแจมือนั้นล็อกทั้งคู่ติดอยู่ด้วยกัน ซึ่งกุญแจมืออันนั้นเป็นกุญแจมือที่เก่าและไม่มีลูกกุญแจทำให้พวกเขานั้นต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ทั้งเล่น กินข้าว รวมไปถึงการเข้าห้องน้ำจนกระทั่งถึงตอนที่สามารถเอากุญแจมือออกได้แล้วนั้น คาซึฮะก็ได้เก็บเศษโซ่ของกุญแจมือมาทำเป็นเครื่องรางให้กับตัวเขาเองและเฮจิ โดยที่ถุงเครื่องรางของเธอนั้นจะมีรูปของเฮจิใส่เอาไว้ด้วย ซึ่งเธอนั้นก็พกมันติดตัวเอาไว้ตลอดเวลา โดยฮัตโตริเฮจินั้นถือได้ว่าเป็นรักแรกของโทยามะคาซึฮะ และเธอเองก็เป็นรักแรกของเขาเช่นกัน ซึ่งในโคนัน The Movie ภาคที่ 7 คดีฆาตกรรมแห่งเมืองปริศนา ก็ได้เปิดเผยว่าเฮจินั้นหลงรักเด็กผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า ที่สวมใส่ชุดกิโมโน และกำลังร้องเพลง เล่นเทมาริอยู่ที่ใต้ต้นซากุระในวัดซังโน ซึ่งได้มีการเปิดเผยในภายหลังว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือคาซึฮะนั่นเอง และเมื่อเฮจิได้รู้ข่าวว่าชินิจิได้สารภาพรักกับรันที่ลานวัดคิโยมิสึและได้จูบกันด้วย เขาก็ไม่อยากน้อยหน้า และพยายามที่จะบอกรักและจูบคาซึฮะให้ได้ จนเกือบจูบผิดตัว แต่ก็ถูกรันและโคนันมาช่วยเอาไว้ได้ เนื่องจากตอนนั้นจอมโจรคิดได้ปลอมตัวเป็นคาซึฮะนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของโทยามะคาซึฮะที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ ถ้าขาดตกหรือผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ